กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงสังคมออนไลน์และตอนนี้บก.ลายจุดคุณสมบัติบุญงามอนงค์อยู่กับเราแล้วครับขอบคุณ
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณสมบัติครับ
ครับ
เรื่องราวเมื่อวานนี้เกิดหลายต่อหลายเรื่องนะครับ
ครับ
เช่นเรื่องไฟฟ้าดับเรื่องอะไรต่างๆเรื่องสารอะไรต่างๆออกมาเนี่ยวันนี้เรามีรูปอะไรประกอบมั้งครับ
รูปแรกนี้ผมต้องขอความพยายามท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับ
โอ้มันมืดนะฮะ
อาอาจจะดูงงๆนิดหน่อยเอ๊ะตกลงผมเอารูปนี้ให้ทีมงานงงทีมงานเอาขึ้นนะทีมงานส่งเช็คมาเลยกับว่าคุณสมบัติยืนยันไหมจะเอารูปนี้ขึ้นตกลงมันหลุดอะไรภาพหลุดอะไรมาหรือเปล่า
รูปวิญญาณเหรอ
ผมยืนยันที่ว่าดูไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะไฟมันดับ
อ๋อ ไฟมันดับ
ไฟมันดับอันนี้เกิดขึ้น <laughs> มันน่าช็อกนะเกิดขึ้นระหว่างการประมูลข้าว
อ๋อทำไมอ่ะ
สองแสนสี่หมื่นตัน
โอ้โห
โอ้โห
คือเป็นการประมูลล็อตใหญ่ฮะผ่านตลาดสินค้าล่วงหน้าที่กระทรวง
อืม
อืม
พาณิชย์มันไปพลาดตรงที่ว่าไปจัดประมูลที่กระทรวงพาณิชย์และเมื่อวานนี้กปปส
อืม ก็โดนล้อมอยู่
ไปล้อมทำพิธีแล้วก็ไปปิดกระทรวงแต่นี้ไฟมันดับครับเขาสับครับเอา
อืม ที่ร้อยแปดพันเก้าในโลกนี้มีเยอะแยะในกรุงเทพก็เยอะแยะ
ครับ
ทำไมไม่ไปประมูลไปประมูลที่กระทรวงพาณิชย์ที่โดนล้อมอยู่
นั่นแหละผมเสนอคราวหน้าเนี่ยประมูลเนี่ยให้ประมูลในที่แจ้งจะได้
อืม
สับไฟแล้วเนี่ยมันยังสว่างอยู่
เอาลาบลาบสิบเอ็ดนี่ไหม
เออ นะ
ลาบสิบเอ็ดเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
แล้วเสนอให้ใช้โซลาร์เซลล์
ไม่ไม่ไม่ครับ
ดับยังไงก็ยังอยู่โซลาร์เซลล์
อันนี้เราบูรณาการนะเอาแบบ
อ่า
เอาบูรณาการ
แก้ปัญหานี้แบบแน่นอนคือ
ครับ
ครับ
จัดประมูลกลางวัน
กลางวัน
อ่า
แล้วจัดในที่แจ้ง
ครับ
อืม
ต่อให้คุณสับไฟอ่ะ พระอาทิตย์มันยังสว่างอยู่
อืม
อันนี้เป็นการแก้ปัญหา
อ๋อ
ครับ
เข้าใจเข้าใจโอ
อ้าว
เข้าใจแล้วนะจัดเก็ตแล้วนะ
เคเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
โอเค
แต่ว่าปัญหาที่เขาอภิปรายกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยกปปสที่บอกว่าอยากจะช่วยชาวนา
เห็นด้วย อืม ช่วย ช่วยหรือไม่ช่วย
ตกลงแล้ววิธีนี้อาจารย์คิดว่ายังไงตกไปล้มประมูลเขาเนี่ยแล้วไปไล่ข้าราชการไม่ให้ทำงานกระทรวงพาณิชย์เขาขายข้าวแต่คุณไปไล่เขาไม่ให้ทำงาน
ก็ขายไม่ได้ฮะ ใช่
คำถามผมคือว่า คุณไล่ข้าราชการพาณิชย์คุณล้มการประมูลข้าวมันเท่ากับการช่วยเหลือชาวนาหรือ
ช่วยเหลือใคร
ครับ
นี่ยังงงอยู่นะครับ
อ่า
เนี่ยนี่ก็เป็นปัญหาทางทางตรรกศาสตร์เลยนะครับว่ามันมันใช่หรือไม่
ครับ ก็ผมบอกแล้วไงพวกนี้เขาเป็นไบโพล่ากัน ไบโพล่าคือมือสองขั้วคิดไม่เหมือนกัน
อืม
วันหนึ่งคิดอย่างหนึ่งถึงเวลาสายๆคิดอีกแบบหนึ่งได้แล้วตรงกันข้ามได้
ตกไบโพล่าคืออะไร
ไบโพล่าสองขั้วเป็นโรคสองขั้ว
เป็นโรคเป็นโรคอย่างหนึ่ง
อ๋อเป็นโรคเป็นโรค
ครับ
เคยเห็นนะดรแจ็คกิลมิสเตอร์ไฮอ่ะดรแจ็คกิลเป็นคุณหมอรักษาคนไข้อย่างดีมิสเตอร์ไฮเป็นฆาตกร
ใช่
อืม
ไล่บีบคอไล่ฆ่าเชือดชาวบ้านเขา
สองบุคลิก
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 แล้วก็สองตรรกะ
สองบุคลิกที่ตรงกันข้าม
อ๋อมีโรคแบบนี้อยู่
อืม มีโรคแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็มีคนป่วยหลายคนนะครับก็คนที่ไปชุมนุมหลายคนก็ป่วยแบบนั้น
อาจารย์จะวินิจฉัยอาจารย์จะวินิจฉัยว่ากปปสเป็นโรคไบโพล่า
กลับไปบ้านก็ป่วย เป็นไบโพล่าแล้วนะครับปกติก็เป็นคนดีๆทั้งนั้นแหละ เวลาไม่ปกติก็อาละวาดอย่างเช่นวันก่อนที่มากระทืบพวกเราสองคนไง <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละไบโพล่าคือปกติเป็นคนดี
อืม
ผมผมไม่อยู่
อ่าเป็นคนดีไม่มีอะไรเลยแต่พอ
เออผมไม่อยู่ครับ
เกิดอาการ trigger ตรงนี้ปั๊บมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งตรงกันข้าม
ครับ
เหมือนเหมือนไอ้ตัวเขียวเคยเห็นไหมเวลาโกรธปั๊บมันจะกลายเป็นยักษ์เป็นมารอ่ะ
อ่าเออเออ เออ
อ๋อ
อ่า
อ่าประมาณนั้น
ครับอาจารย์เอกชัยบอกเสียดายไม่ได้อยู่ครับ
ครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
วันนั้น
อ่าวันนี้อาจจะมาก็ได้นะฮะ
ครับ
ครับผ่านผ่านภาพที่สองเดี๋ยวจะไปตอกย้ำอาจารย์
ครับ
ภาพที่สองอันนี้เป็นภาพที่คนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาทำเปรียบเทียบกัน
อืม อ่า
ระหว่างภาพฝั่งซ้ายมือเขาเรียกว่าประเทศไทย
อ่า
อืม
กับฝั่งขวามือเขาเรียกว่าประเทศกรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพ
อันนี้ไม่ได้แบ่งแยกดินแดนนะครับเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะโดนคดีแต่ว่าเขาเอาไว้เสียดสีนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนี่เป็นภาพจริงๆเป็นภาพที่เราคุ้นชินนะในสังคมไทย
อ่า เออฝั่งซ้ายมือเป็นภาพที่เป็นคลาสสิกเป็นดินแดนที่น่าอยู่มากๆเลยของคนบางพวกก็ชอบนะแบบเนี้ย
ไม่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 ชอบหรอก
อ่า
คือ
รถไฟตกราง
ไฟตกราง
รถไฟตกรางบางคนชอบไงก็ถึงไม่ให้มีรถไฟความเร็วสูงไงเขาต้องชอบแบบนี้ไง
ตกบ่อยมาก
คือคิดว่าวิ่งช้าแล้วมันจะไม่ตกรางนะ
วิ่งช้าแล้วมันไม่ตกราง
ไม่หรอกมันจะมีบางคนบอกโอ้วิ่งช้านี่มันยังตกรางถ้าวิ่งเร็วอ่ะมันจะตกรางยิ่งกว่านี้ไหมอ่าฟังขึ้นไปตะกันนี้
มันก็ตกเหมือนกัน โอ้โห เขาไม่เป็นเทคโนโลยีเลยพวกนี้เขาสงสัยเวลาคิดเลขใช้ลูกคิดอ่ะ
เออ
คือไม่รู้จักคอมพิวเตอร์ไม่รู้จักการควบคุมไม่รู้จักเทคโนโลยีสมัยใหม่ปลอดภัยกว่าเดิมเยอะปลอดภัยกว่านั่งเครื่องบินมาเลเซียนแอร์ไลน์ด้วย
เออ
อ่า
อ่ะ
จริงๆรถไฟพวกนี้ความเร็วยิ่งสูงยิ่งปลอดภัย
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละไอ้วิ่งช้าๆเนี่ยไม่ปลอดภัย
ครับไม่ใช่หรอกไอ้ที่วิ่งช้ามันมันตกรางบ่อยเนี่ยมันมีหลายสาเหตุจารย์
ครับ
หนึ่งระบบมันเก่า
ระบบมันเก่าไงก็เทคโนโลยีมันเก่าไงมัน
ใช่ใช่
ใช่
ตั้งกี่สิบปีมาแล้วคุณตั้งแต่เกิดมาก็เห็นไอ้อย่างนี้แล้วตอนอายุห้าสิบกว่าก็
ใช่
แล้วมันเป็นรางขนาดหนึ่งเมตรดันขนาดเล็กดังนั้นเนี่ยมันมันมันทำให้การโครงเนี่ย
ยังเห็นเหมือนเดิม ครับ อ่าเขาเรียกว่าจุด
มันสูงกว่า
ซี จี มันจะอยู่สูง
อ่า
เมื่อจุด ซี จี อยู่สูงเวลาโค้งปั๊บคว่ำเลย
นี่
นี่ ซี จี ต้องต่ำเห็นไหมรถที่มันวิ่งเร็วๆรถแข่งก็ต้องเป็นแบน
ใช่ ใช่
อ่าไอ้นี่มันตั้งๆไม่ใช่ซี
อืม ซี จี ไม่ใช่มาจากคอมพิวเตอร์กราฟิกนะอาจารย์ ไม่ใช่
จี เป็น Center of Gravity
นี่รู้จริง
เดี๋ยวนี้ก็มีหนังเรื่อง Gravity อะไรออกมาเนี่ยอ่านี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือแรงโน้มถ่วงนั่นเองคำว่า
ครับ
ใช่
gravity
แล้วก็แต่จริงๆอะที่มีปัญหาตกรางบ่อยๆมันชอบสังเกตไหมมันมีจุดตัด
ครับ
ใช่
จริงๆมันไม่เกี่ยวกับรถไฟด้วยนะบางจุดนะบางทีนะมันเกิดจากมีจุดตัดแล้วมันมีรถวิ่งมา
อืม ครับ
ครับ
อืม
แล้วมันมีประเภทประเภทอะไรนะเขาเอาไม้เสียบลงมาแล้วนะ
อืม
กั้นแล้วนะยังมีพวกมุดขี่มอเตอร์ไซค์มุดนี่ล่าสุดก็มีคลิปออก
ก็ยังไม่
อืม
มาว่าชนเขาอีก
อืม
ครับสมัยก่อนเนี่ยเราวิ่งความเร็วช้าๆก็มีชนนะอุบัติเหตุเนี่ยรถรางอ่ะ
เออ เออช้าแล้ว
ชนกับจักรยานเป็นประจำเลยแล้วตายด้วยรถรางนี่วิ่ง
เออ แล้ว
ห้าหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนกับจักรยานซึ่งวิ่งช้าๆเหมือนกัน
เออ
คนสมัยก่อนเนี่ยความเขาเรียกว่าคนยิ่งแก่เท่าไหร่เนี่ยความเร็วเป็นปัญหา
เออ
นะคนแก่เนี่ยเป็นปัญหาความเร็วเลย
อย่าว่าแต่รถรางอาจารย์หลายปีที่แล้วเนี่ยมันมีข่าวข่าวหนึ่งมันเป็นข่าวรถบดถนนน่ะ
อืม ครับ
อ๋อ
ชนฝรั่งตายอ่ะรถ
รถบดถนน
รถบดถนนน่ะมันวิ่งช้ามากเลยไอ้รถที่มันมีข้างหน้ามีเหล็กใหญ่ๆอ่ะ
เออมันจะชนได้ยังไงเนี่ย
เอาฝรั่งเมืองไทยมันไม่รู้ one way two way อ่ะ มันเดินออกมาปุ๊บเขาคิดว่าฝั่งนี้มันเดินได้เมืองฝรั่งคนต่างชาตินักท่องเที่ยวมาตายเมืองไทยเยอะนะ
อ่า ครับ
เพราะมันไม่รู้ว่าถนน one way หรือ two way แล้วไปดูบนถนนนะก่อนที่ผมขอฟ้องนิดนึง
อืม
ไอ้ไอ้ศรน่ะที่มันชี้ว่าไอ้รถวิ่งมาทางนี้นะแต่ความเป็นจริงแล้วรถรถมันวิ่งไปทางนึงอาจารย์
ครับ อ่าไอ้อย่างนี้ต้องเสนอปฏิรูปด้วย
ฮะ
ปฏิรูปงานจราจร
เนี่ย
อ่ามันต้องปฏิรูป
ผมผมอยากให้การพูดถึงการปฏิรูปที่กปปสเนี่ยได้มีการนำเรื่องพวกนี้บ้างนำไปนำ
ครับ
อืมครับ
เสนอ แก้ปัญหาแต่ว่าเรื่องเรื่องเนี่ยระบบเมื่อวานนี้ประเด็นก็คือว่า คนต่างจังหวัดก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
เขาอยู่ต่างจังหวัดนี่จะมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันยากเย็นอะไร
ครับ อืม
ในขณะที่เวลาเขามองมีคนส่งข้อความหาผมนะเขาบอกว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ตอนกรุงเทพว่ามีรถไฟรถไฟฟ้านะ
อืม
ครับ
คนต่างจังหวัดดีใจนะ
ครับ
อืม
ประเทศเรากรุงประเทศไทยของเราเนี่ยเมืองหลวงเราจะมีรถไฟฟ้า
อืม
อืม
ครับ
ไอ้นี่ขนาดอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพยังดีใจแทน
อืม
แต่ทุกวันเนี่ยมันจะมีโครงการรถไฟรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่
ครับ
อ่าวิ่งไปถึงเลย
มีหลายโครงการเลย ปรากฏว่ามันไม่เกิดขึ้นตอนนี้ถูกล้มไปเมื่อวานนี้เอาจะไม่ไปแตะเรื่องการวินิจฉัยนะ
ใช่
มันล้มไปหมดอะก็ไม่เป็นไร
แต่ความรู้สึกของประชาชนมันเป็นประมาณนี้งั้นในโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อวานนี้มันแซดมัน
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรก็ดีออกคิดแต่เรื่องดีๆต่อไปเราไปกงเต็กอะไรเนี่ยนะเราก็ทำกงเต็กรถไฟความเร็วสูงแล้วเผาไป
ฮะ คือตายไปแล้วจะได้ใช้ว่ากันเถอะ
ก็เผาให้บรรพบุรุษใช้ก่อน
ไม่ต้องขนาดนั้นจารย์เดี๋ยวตอนนี้
อ่า
อ่าต่อไปต่อไป
ประเทศลาวเขาเขาเดินเขาเดินหน้าแล้วเขา
เราไปเมืองลาวได้
ลาวเขาเดินหน้าแล้วจะมีรถไฟความ
นะไปแค่เวียงจันทน์นี่เองครับ
ไม่แปลกนะอาจารย์ถ้าเราจะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศลาวก่อนที่จะประเทศไทยเพราะว่า สามจี ที่ลาวอ่ะเขาก็มีก่อนเรา
มาก่อนครับ
ครับ
แล้วเขากำลังเริ่มโครงการ สี่จี นะ
ใช่
งั้นดังนั้นไม่น่าแปลก
ก็ไม่แปลก
นะครับ ไม่แปลกยัง
นะ
คุ้นเคยคุ้นเคยหน่อยทำความคุ้นเคย
ผมผมมีรูปรูปอุปกรณ์อะไรจุดจะแท็กมาด้วยนะ
อ่าต่อไปรูปที่สาม
นี่รูปนี้แหละ ครับ
รูปนี้เป็นการสื่อสารโดยเป็นอินโฟกราฟิก
อืม อืม
นะครับเป็นภาพที่สื่อสารโดยโดยโดย
ครับ
อ๋อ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 ใช่ใช่ขอโทษ
ภาพถ่าย
นะ
นะครับ
อันนี้ผมให้ตั้งชื่อว่า
อะไรฮะ
แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
เออ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยเราก็ไม่แข่งกับเขา
อธิบายภาพนิดหนึ่งอาจารย์
แล้วนี่เห็นไหมนี่สิบประเทศในอาเซียนเห็นไหม
อ่า
วิ่งกันโอ้โหมาเลเซียอินโดนีเซียนี่โอ้โหเวียดเวียดนาม
อืม
บรูไนลาวเขมรไปกันหมดแล้วพม่า
อืม อืม
มีประเทศไทย ไม่ไปไหนระหว่างโค้ชกับนักกีฬาชกกันอยู่
เอาเราเราได้ที่หนึ่งนะเนี่ย
อ๋อ ที่หนึ่งตรงไหน
เราที่ที่หนึ่งจาก
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งตรงไหน
ท้าย
ย้อนหลังไงที่หนึ่งย้อนหลัง
จากท้ายเพราะนั้นเราเป็นสมภารเลยเพราะเราเป็นพระตลอดแพ้เป็นพระไง
ครับ ครับ
อ๋อ
เราเป็นพระมาหลายหลายหลายปีแล้วตอนนี้ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแล้วต่อไปจะขึ้นชั้นตามลำดับนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแพ้อีกกี่หนนะแต่ก็ก็โชคดีนะที่
เออ
คนไทยจำนวนหนึ่งก็พยายาม ตื่นเต้นกับเรื่องนี้ทำเป็นอินโฟกราฟิกมาเตือนใจไง
เออ
เตือนใจว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะมัวแต่ทะเลาะกัน
อืม
มัวแต่อิจฉาริษยาทะเลาะกันเนี่ยโอ้ยยังกับวรรณกรรมน้ำเน่าตั้งหลายเรื่อง
ครับ
อย่างเนี้ยผมติดอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องลูกทาส
ครับ เออ
มันก็แกล้งกันอยู่นั่นแหละแกล้งจนโอ้โหมันอะไรกันนักกันหนาประเทศไทย
อืม อืม
นะ
หรือว่าเรายึดหลักหลักสุภาษิตที่บอกว่าอะไรนะช้าๆได้พระเล่มงามแล้วไง
โอ้
อืมโอ้โหเราได้เป็นแบบมีดอย่างดีของสปาร์ตาเลย
นะช้าหน่อย
ครับ
ฮะช้าหน่อย
ไม่หน่อยนะ
เราไม่ได้เลยเลย
ฮะ
ทำอยู่ตั้งนานแล้วทะเลาะกันอยู่
ยังไม่ได้อะไร
พอพอตีมาเสร็จเรียบร้อย มีข้อตำหนินิดนึงเอาไปทิ้ง
หรือว่าเราเรายึดหลักการนี้ไหมเรายึดหลักการที่เขาชอบพูดกันบอกว่าเนี่ย
ครับ
ถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อจะกระโดดไปข้างหน้าสิบเก้าอ่า
อืม อ่า
อืม
มุมดีฟังดูดีขึ้นไหมรู้สึกสบายใจไหมอาจารย์
ฟังรู้สึกดีจริงๆเราถอยหลังปั๊บตกเหวเลย
ตกเหวเลย
กระโดดไม่ขึ้นเลยตอนนี้ตกตกเหวอยู่ต้องเอาเชือกเนี่ยต้องเยียวยา
อ๋อนี่ตกนี่ตกตกเหวอยู่แต่ว่ามีเชือกร้อยลงมาเหรอ
อันนี้แบบตกระดับแม่น้ำบางปะกงเลยอะแบบยืมนินล่าตกลงมาต้องโชคช่วยอย่างเดียวไม่ใช่โชคดี
เออนะ
ต้องโชคช่วย
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีก
เออแล้วรอดมาได้ก็เก่งแล้วเนี่ยตอนนี้คนไทยเราก็คิดว่ารอดงานนี้ไปได้ก็ก็ก็เก่งแล้วล่ะ
ครับ
อืม
นะครับปีนี้เศรษฐกิจโตขึ้นนิดหน่อยก็เก่งแล้วล่ะ เพราะว่ามันยับเยินจริงๆไม่รู้ทำไงอ่ะก็ทำตัวเองทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ก็ก็ว่ากันไปว่าทุกคนนะว่าตัวผมเองด้วย
เออเป็นความผิดของเราด้วย
นะ เป็นความผิดของพวกเราพวกเราทุกคนต้องรับผิดชอบกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้แต่คิดว่าทุกคนไม่รู้รับผิดชอบกันหรือเปล่าเพราะว่าปากคุณก็ด่าไปหูคุณก็ไม่ฟังเลยนะครับยิ่งถ้าคุณฟังด้วย
อ่า ตัวนี้ อืม
นะฟังด้วยคิดด้วยอะไรตามไปด้วยค่อยๆแก้ทุกคนมันมีข้อดีมีข้อเสียทั้งนั้นแหละไม่มีใครดีทั้งร้อยหรือเลวทั้งชั่วทั้งหมด
อืม
แล้วก็มีข้อดีเอาข้อดีมาพัฒนากันต่อไปข้อดีข้อเสียก็ก็ทิ้งเอาไว้
เอพอถึงสถานการณ์ เอ อี ซี จริงๆเนี่ยนะ
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าคนไทยจะก็จะไปอยู่ประเทศอื่นกัน
อ๋อ
ไปทำงานทำการเศรษฐกิจประเทศไทยอาจจะไม่ให้ดีก็เลยไปอยู่ประเทศอื่น
อืมมันมันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นคนไทยเราถึงเวลาเราปรับตัวได้รับรอง
ไปถึงขนาดนั้นนะ สามารถ
สามารถทำได้เราก็ไม่ธรรมดาคนไทยเราเนี่ย
เออ
ต้องวิกฤตขั้นสุดยอดแล้วเราจะก้าวหน้า
ทีเดียวต้อง
อืม
ต้องต้องให้วิบัติหมดเลย
อืม
นะครับก็ก็ทั้งทุกครั้งเนี่ยกรุงศรีอยุธยาแตกใช่ไหม
อืม
แตกปั๊บเราก็กู้บ้านกู้เมืองมาพัฒนาจนกระทั่งเราเป็นมหาอำนาจในอาเซียน
อืม
เราก็เคยเป็นเราเก่งมากกล้าหาญมากหลังจากที่แพ้พินาศมาก่อน
อืม แล้วรถไฟเนี่ยรถไฟไทยนี่ก็ติดอันดับในเอเชียเลยใช่ไหมเราเป็นประเทศที่มีพร้อมกับญี่ปุ่นเลย
ครับ อืม
ใช่ใช่
อืม
รถไฟเนี่ย
ครับ
ถือว่าไม่เร็วแต่ว่าญี่ปุ่นเข้าไปล่าสุดเมื่อวานนี้เขาทำวิจัยใช่ไหม
สงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
รถไฟความเร็วสูงเขาไอ้ชินคันเซ็นนี่
ครับ
เด็กๆแล้วนะอาจารย์
อืมเขาไปใหม่แม็กเล็บแม็กเล็บ
เขามี โอ้โหวิ่งห้าร้อยกิโลเมตรมันจะวิ่งเร็วไปไหมห้าร้อย
แม็กเล็บ อ่า เขาทำใหม่หมดใช้งบประมาณนี่ผมไม่รู้กี่ล้านล้านเยนน่ะเยอะมาก
อ๋อ
เอาล้านคูณล้านไป
ประเทศเขาจะล่มจมไหมอาจารย์ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย
เขาไม่ล่มจมเพราะว่าการลงทุนเขาเนี่ยเขาได้โอ้โหเขาจ้างงานจ้างจ้างอาชีพเขาต้องมีเมกะโปรเจกต์ไม่งั้นญี่ปุ่นไม่รู้จะทำอะไรแล้วทำเป็นหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่
อ๋อ
เหลือแต่ทำสัตว์ประหลาดกับหุ่นยนต์ยักษ์มาสู้กัน
มีมีมีทำเป็นสัตว์ประหลาดหุ่นยนต์ยักษ์เขายังเอามาขายทำการ์ตูนขายนะทำหนังขายมันขายได้หมดนะไอ้ประเทศเนี้ย
อ่าใช่ ได้ขายได้แต่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนทำเป็นรถไฟสายโรมัน ญี่ปุ่นก็มีรถไฟสายโรมันเคยไปเปล่า
เออ ใช่ใช่ใช่จะมาถูกทางแล้ว
วิ่งช้าๆวิ่งช้าๆไปเออ
เปลี่ยน
ก็ทำตกแต่งให้มันสวยงามซะ
คือหมายความว่ารถไฟไทยนี่เราไม่ต้องใช้แนวทางแบบแบบเขาเรียกอะไรนะแบบเป็นการเป็นการขนส่งที่แท้จริงแต่ว่าเราปรับรถไฟไทยเป็นรถไฟเพื่อการท่องเที่ยวแห่งเดียวในโลก
อืม อ่าใช่
คือหมายว่าประเทศอื่นล้มตายหมดรถไฟแบบนี้ล้มตายหมด
เคยเห็นไหมรถไฟที่ดิสนีย์อ่ะ
เออ
เออเขาก็วิ่งช้าๆเดี๋ยวมีโชว์นั่นโชว์นี่ข้างทางไปเรื่อยๆอ่า
เออ ระหว่างทางแล้วเวลาวิ่งวิ่งวิ่งไปเสร็จก็มีตัวละครอยู่ข้างทาง
อ่าแล้ววิ่งเร็วก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ
เหมือน
แก้วิกฤตเป็นโอกาสแหละนะครับ
เหมือนบ้านผีสิงอะไรทำนองนี้นะ
ก็ก็มันรู้ทำยังไงก็มันเหลือแค่วิธีทางเดียวแล้วที่จะช่วยได้
เอาภาพต่อไปดีกว่าภาพต่อไปภาพต่อไปอันนี้เป็นภาพขออนุญาตจิกมาจากเว็บไซต์ เอ เอส ที วี ผู้จัดการนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นภาพรถ
ข้าวข้าว
ที่มาเทข้าวหน้ากระทรวงหน้ากระทรวงการคลังเมื่อวานนี้
อ๋อ กระทรวงการคลังเมื่อวานนี้ครับ
มาขายข้าว
ครับอ๋อนี่รถรถดำเหมือนกัน
คือ นอกจากนอกจากไปขายข้าวที่ธกสแล้วเนี่ยก็ยังไปขายข้าวที่
หน้ากระทรวงคลัง
หน้ากระทรวงการคลังด้วย
ครับ
อืม
นะครับอันนี้
แต่อันนี้รู้สึกกระทรวงการคลังยังไม่จ่ายนะ
ยังไม่จ่ายยังไม่จ่าย
กระทรวงการคลังยังต้องเรียรายเงินข้าราชการกันอยู่
คือกระทรวงการคลังจะจ่ายนี่ต้องผ่านมติครม.ก่อน
ครับ
แล้วอาจจะต้องยื่นขอกกต
กกตใช่ครับ
การซื้อข้าวรถนี้อาจจะผิดนะเพราะว่าอาจจะกระทรวงการคลัง
อ้าว ซวยเลย
มีหน้าที่อะไรในการไปซื้อข้าวมันต้องมีโครงการก่อน
อ่า ไม่มี
ถ้าว่าจะซื้อข้าวในโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันปิดไปแล้ว
แต่จริงๆเนี่ยเขาต้องเรียรายเงินกันกระทรวงการคลังสตงสำนักงบประมาณอยู่ในนั้นหมดอ่ะ
นะ เรียรายเงิน
สตงด้วยต้องเรียรายเงิน
ไม่แต่ว่าเรียรายเงินได้ไงกระทรวงการคลังก็โดนปิดอ่ะ
ก็เรียรายเงิน
ข้าราชการทำงานอยู่หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ยข้างใน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปเคาะประตูเรียกดู
มีข้อสังเกตนิดนึงว่า
ครับ
ข้าวนี้อาจจะเป็นข้าวเม็ดเดียวกับที่ไปเทที่ธกส ผมได้ยินข่าวตรงนี้ไม่รู้ไม่
อืม
confirm นะครับว่าจริงไม่จริงนะครับได้ยินว่าธกสเนี่ยที่จ่ายไปตันละแปดพัน
อืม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 
บาทเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้รับข้าวนะ
อ๋อ
อืม
เขาขอให้เอาข้าวคืนกลับไป
อืม
อ๋อก็เลยมาที่นี่ต่อ
คือเขาจะมาขายตันละสองสองหมื่น
อันนี้ก็ได้นะไงถ้าได้อันนั้น
ธกส ธกสก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาตอบซื้อได้ที่ แปดพัน บาทแต่ว่าช่วยเอาข้าวกลับไปข้าวไม่เอา
อืม อ๋อ
เขาก็เลยเอาอาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นข้าวเม็ดเดียวกันเอาขึ้นรถคันเดียวกันแล้วก็มาดั้มต่อ
เออ ไม่ รถรถคนละคันคันนั้นคันนั้นไม่มีตราธงชาติอยู่ข้างหลัง
รถคนละคัน อ่าโอเค
แต่ไม่อาจจะคนเดียวกันไม่แน่ใจ
ภาพต่อไปภาพต่อไป
อาภาพต่อไป
นะ
เดี๋ยว
ครับ
อ่า
ไม่ทัน
ภาพต่อไป แต่
เออมาเลเซียนแอร์ไลน์ครับ
อ่าโอ้
อันนี้เอาใจอาจารย์นิดนึงผมผมมองว่านี่เป็นเรื่องของศิลปะ
ครับ อืม
ในระหว่างเหตุการณ์อันนี้เป็นลักษณะการเขาก็ภาวนา
ใช่ อืม
ให้กับเครื่องบินที่
ครับ
หายไป
อืม
แต่ผมนึกถึงคำไทยอยู่คำหนึ่ง
ครับ
งมเข็มในมหาสมุทร
ใช่
แต่นี่งมงมเครื่องบินในมหาสมุทร
งมเข็ม แต่เครื่องบินมันใหญ่กว่าเข็มเยอะนะคุณแล้วมีอุปกรณ์ทรานสปอนเดอร์ที่บอกพิกัดชัดเจนได้ด้วย
ที่ผมสงสัยมากนะในกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่เขาคุยโม้กันแบบ
ครับ
ครับ
ว่ามีดาวเทียมตรวจเจาะตรวจ
ครับ
อืม
ยังหาไม่เจอ
สอบ ทำไมมันหาไม่เจอนี่ผมงงมากเลย
หรือทุกอย่างมันโม้หมด
ก็ล่าสุดที่มาเลเซียเนี่ยก็ถึงขนาดว่ามีแบบไปหาหมอดูกันแล้วนะ
อ่า
คือใช้ทุกศาสตร์เลย
อืม
วิทยาศาสตร์ไม่ได้พวกไปไสยศาสตร์
นี่มีมีคนมีข่าวนะซึ่งออกเมื่อปีสามหกนะ
อืม
วันนี้เอามา repeat อีกรอบหนึ่งเผอิญไม่ได้เอาภาพมา มันเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งใหม่ย้ายมาอยู่ในอ่าวไทยมีคนเขาพูดมาตั้งแต่ปีสามหก
อืม ไปไปงั้นเลย
เรือเครื่องบินหายไปหลายลำเขาบอกกันอย่างนั้นก็เลยงงอยู่ว่าเอ๊ะมันจริงได้ยังไงนะแต่มันมีข่าวลงเมื่อหลายปีมาแล้วไว้ว่างๆเดี๋ยวคราวหน้าพรุ่งนี้เอามาให้ดู
ข่าวข่าวแบบนี้เป็นข่าวได้ยังไงผมยังงงเดี๋ยวเมือง
ครับ
อ่าภาพ
ไทยอ่ะภาพสุดท้ายครับอันนี้เป็นภาพของอันนี้เป็น
ภาพภาพสุดท้าย
เป็นภาพแถลงข่าวล่าสุดของทนายนกเขานะครับเมื่อเช้านี้เองเกี่ยวกรณี
อืม ครับ
อ๋อ
ความสัมพันธ์เรื่องการมั่นงานมั่นพิธีมั่นระหว่างทนายนกเขาแกนนำคปท
อืม ครับ
กับ คุณจอย
จอย
ครับ
ศิริลักษณ์ศิริลักษณ์ผ่องโชค
ชื่ออะไร อ่าดารานักแสดงที่ขึ้นเวทีพันธมิตรนะครับ
ใช่ไหม ครับ
ก็คุณทนายนกเขาออกมาปฏิเสธ
อืม
ข่าวว่าไอ้ที่มีการข่าวนักข่าวเนี่ยไปบอกว่าจะมีการมั่นกันอะไรเงี้ยความจริงแล้วไม่เป็นความจริงนะ
อืม
แล้วก็จะฟ้องเลยนะแกโมโหมากนะแกจะฟ้องนักข่าวที่มีการรายงานว่าทั้งสองเนี่ยได้มั่นกันแล้ว
อืม เออ
อืม
ผมขออนุญาตนะคือผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นข่าวบันเทิงหรือว่าเป็นข่าวการเมืองแต่ว่า
อ่า
อันนี้เป็น แหมส่วนตัวผม ผมน่ารักดีนะคู่เนี้ย
อืม
อืม
คือ คือนก ทนายนกเขาเนี่ยนะครับกับดาราคนเนี้ยคือ คือมันเป็นมันคือเขามีข่าว อาจารย์มันจริงไหมเดี๋ยวถามนิดนึงมีข่าววงในไหม
ครับ
มีข่าวแต่ไม่จริงเขาปฏิเสธแล้ว
ตกลงเขาเป็น
เขา
ไม่ใช่
ก็ก็
ปฏิเสธแล้ว
คู่รักใช่ไหม
ดีแล้ว
ไม่ใช่คู่รักใช่ไหมอาจารย์
คือจริงๆคุณจอยควรมาปฏิเสธเองเลยว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะ
มันมีคาบข่าวแบบเพศแบบไปกระหนุงกระหนิงกันอะไรอย่างเงี้ยก็
มันแมทช์กันมากเลยนะสองคู่เนี้ย
นี่หรือเปล่าเขาเรียกคู่จิ้นหรือเปล่าอาจารย์
อืม
คู่จิ้นคู่จิ้น
ใช่ไหม
ไม่ไม่ยืนยันฮะไม่ยืนยัน
ไม่เอาอ่ะผมว่า
ไม่อาจารย์รู้จักคู่จิ้นไหม
ไม่ยืนยัน
เป็นยังไง
ในในเดี๋ยวผมเล่าเลย
Imagine
Imagine
เออใช่
Imagine
คือมันมันประมาณนี้คู่จิ้นประมาณว่าแบบดาราดาราพระเอกนางเอกเนี่ยนะดูเขาดูทีวีแล้วโอ้โหคู่นี้มันน่าจะได้เป็นแฟนกันแต่จริงๆแล้วโลกความเป็นจริงเขาไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าคนดูอ่ะพยายามจะลุ้นให้เขาเป็นแฟนกัน
อ๋อ อืม อืม อ่าเป็นพวกไซเบอร์
แล้ว เราก็จะไปจับคู่กันว่าคนนู้นคนนี้เป็นนักข่งนักข่าวก็พยายามใจนั่นกันก็เลยเรียกพวกนี้คู่จิ้นคือ
อืม ครับ
คู่จิ้น
จริงๆไม่ได้ ไม่ไม่ได้เป็นแฟนกันอย่างณเดชน์กับยาย่าอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แฟนกันจริงๆแต่ว่า
อืม แต่เขาสนิทกัน
เวลาเขาเล่นหนังเขาเล่นเป็นแฟนกัน
อ่า อ่า
อันนี้คนดูก็พยายามจะจิ้น
ใช่
อืม
Imagine นะครับก็เลยเรียกว่าคู่จิ้นดังนั้นเนี่ยคดีกรณีคุณนกเขาเนี่ยกับคุณจอยเนี่ยนี่อาจจะเป็นอีกเคสหนึ่งในทางการเมือง
Imagine คู่จิ้น
อืม
ที่เรียกว่าคู่จิ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ให้เขาจิ้นไป
ให้
เขาครับ
ผมว่า ดูแล้วอืมก็ก็เหมาะสมกันดีแล้ว
ครับ
อ่าเหมาะสมกันดีแล้วอย่าไปวิจารณ์อะไรก็เลย นะ
ผมผมไม่ได้วิจารณ์อาจารย์
เหรอ
ผมไม่ได้วิจารณ์ผมผมไม่ได้วิจารณ์ตัวเขา
ไม่ได้วิจารณ์ ชมชื่นชม
อ่า แต่เรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวผม
เรื่องส่วนตัวอืม
ไม่เกี่ยวแต่ว่าผมเอามารีพีทเล่าเล่าสู่กันฟังเพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ทนายนกเขาปกติเขาจะเขาจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องว่าสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างงู้นอย่างนี้วิพากษ์วิจารณ์การเมือง
นี่ อันนี้ อันนี้ดีกว่านี้มีคนเขียนจดหมายมาถึงเราด้วย
ครับ
นะครับ คุณบรรจบภูลสวัสดิ์ข้าราชการบำนาญอายุแปดสิบปีจากนครศรีธรรมรา
อืม
อ่า
ชนะนี่ท่านก็ชื่นชมรายการเราแล้วก็มาชื่นชมบก.ลายจุดเขาบอกว่าบก.ลายจุดเนี่ยรูปหล่อด้วย
ครับ
อืม
นะจริงๆอาจารย์เอกก็หล่อกว่านะผมว่านะ
อาจารย์น้อยใจไหม
ก็ไม่เป็นไร
ที่
ไม่เป็นไรก็ขอบคุณขอบคุณคุณบรรจบแล้วก็ขอบคุณคุณณัชชาคุณณัชชาแล้วก็คุณอารีชัยรุ่งเรืองเลยนะครับที่ส่งจดหมายมาถึงรายการเรานะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณนะครับท่านทั้งหลายที่ต้องการเขียนจดหมายมาติชมรายการก็สามารถเขียนมาได้ที่สททสิบเอ็ดนะครับถนนวิภาวดีกรุงเทพมหานครครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ